พี่น้องตำซั่ว
ว้าว
อ
น่ากินมากเลยจ้า
ืม อืม
โอ้ ว้าว
ปูเป็นโตเลย
ว้าวดูน้ำ
น้ำลายแตก
สบายดีจ้า มื้อนี้หลังเลิกงานมุกกับมุงก็ได้แวะไปตลาด ตั้งใจสิไปซื้อหมักหุ่งมาตำนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าคิดอยากกินตำหมักหุ่งมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็เลิกงานไวแน่นะจ๊ะ เพราะว่าบ่ได้มีไผติดลูกค้า ออกมานั่งรอรถเมล์แป๊บเดียวนะจ๊ะ แล้วก็นั่งมาฮอดตลาด พอแต่ย่างมาฮอดร้านนะจ๊ะ อ้ายเพิ่นก็บอกว่าหมักหุ่งมื้อนี้เบิดแล้วจ้า เพราะว่าขายดีแฮง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเก็บร้านนะจ๊ะ เพราะว่าสามทุ่มครึ่งแล้ว กำลังย่างไปย่างมานะจ๊ะ บ่ฮู้ว่าสิกินหยัง ถามกันอยู่ว่าสิกินหยังดีมื้อนี้ อยู่ๆเอื้อยเพิ่นก็เก็บหมากนาวให้นะจ๊ะทุกคน ให้หลายแฮง เพิ่นบอกว่าอ้าแบ่งกันกิน เพิ่นบอกว่าหมากนาวมันสุกมันเหี่ยวแฮงแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็ยังขายได้อยู่นะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นอยากเอาให้ อีกอย่างเพิ่นก็ให้หลายๆคนแบบว่าร้านข้างๆนะเพิ่นก็แบ่งให้ ขอบอกขอบใจหลายๆนะจ๊ะที่เพิ่นเอาให้ แล้วเฮาก็ย่างมาซื้อไส้กรอกนะจ๊ะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิกินหยังมื้อนี้ ไส้กรอกก็คือเพิ่นกำลังย่างนะจ๊ะ เป็นไส้กรอกอีสาน บอกเลยว่ากลิ่นหอมแฮง บอกเลยว่าตอนนี้หยังก็ได้เพราะว่าหิวข้าวแฮงแล้ว ยืนรอแป๊บเดียวแล้วเฮาก็ได้ไส้กรอกแล้วจ้า กลับห้องได้แล้วจ้า เพราะว่าได้ของกินแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็คือหิวข้าวแฮง แล้วแล้วเฮาก็บ่ฮอดห้องจ้าทุกคน เห็นร้านส้มตำเพิ่นกำลังเปิดอยู่ กำลังข้ามสะพานมานะจ๊ะ แล้วก็สิย่างกลับห้อง แต่มันก็บ่ฮอดห้อง เพราะว่าอยากกินส้มตำแฮง มื้อนี้มันต้องได้กิน แล้วเฮาก็มาสั่งส้มตำนะจ๊ะ มื้อนี้เฮาสั่งเป็นสองอย่าง สั่งเป็นส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ตำซั่วแตงปูปลาร้า ร้านส้มตำก็คืออยู่ตรงข้ามกับตลาดนะจ๊ะทุกคน ก็มานั่งรอชิลๆเลยจ้า ชิลๆอยู่แคมถนน <laughs> ร้านเพิ่นก็อยู่บ่ได้ไกลจากที่พักนะจ๊ะ อยู่ใกล้ๆเอง เพราะว่ามุกกับมุงก็เคยมากิน ตรงข้ามนั่นก็สิเป็นตลาดนะจ๊ะ แต่ว่าเฮาข้ามสะพานลอยแล้วก็ย่างมาร้านเพิ่น เพราะว่าร้านเพิ่นจะอยู่ตรงข้ามกับตลาด แต่ว่าอยู่ฝั่งเดียวกับที่พัก ระหว่างที่รอส้มตำก็กินไส้กรอกไปเลยจ้า เพราะว่าหิวแฮงแล้วตอนนี้ และแล้วฝนก็ตกจ้า แล้วเราก็ย้ายเข้ามานั่งอยู่ข้างในนะจ้า เพราะว่าฝนตก ร้านเพิ่นจะอยู่ริมถนนแบบนี้เลยนะจ้า นั่งกินก็คือสิบ่นั่นปานใดนะจ้า เพราะว่ามีแต่เสียงรถดัง ว่าร้านมันอยู่ริมถนนนะจ้า เสียงรถก็สิดังแน่ คิวเพิ่นก็สิแน่นแฮงนะจ้าทุกคน มีแต่คนสั่งกลับบ้าน แล้วก็มีลูกค้านั่งกินในร้านนำ บางทีรอส้มตำนะจ้า บอกเลยว่ามุกกินไปเบิดแล้วไส้กรอกที่ซื้อมา <laughs> และแล้วเราก็ได้แล้วจ้า ฮอดคิวเราแล้ว ซื้อส้มตำแล้วก็ตำซั่วแตงปูปลาร้านะจ้า แล้วก็ข้าวเหนียวสี่ห่อ คนละสองห่อไปเลย ปะกลับห้องไปกินส้มตำกันจ้า ได้กินสมใจแล้วมื้อนี้ มาฮอดห้องแล้วจ้า มาแกะกันเลย นี่เป็นตากินแฮงทุกคนมาเด้อจ้า น้ำมันก็คือเข้มข้นแฮงนัวๆเลยจ้า อันนี้ส้มตำปูปลาร้าจ้า อันนี้ก็คือราคาสี่สิบบาททั้งสองอัน